สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาดูสเปคมือถือของค่าย realme นะครับ ซึ่งเป็นมือถือ ห้าจี ในงบราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับ realme รุ่นนี้เป็นรุ่นของ realme สิบ ที ห้าจี realme สิบ ที ห้าจี ก็ถือได้ว่าเป็นมือถือที่ให้สเปคพื้นฐานต่างๆนะครับ มาครบพร้อมกับรองรับ ห้าจี อีกด้วย ซึ่ง realme สิบ ที ห้าจี รุ่นนี้นะครับ ก็เปิดตัวมาในงบราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาท เดี๋ยวเราจะพาไปดูสเปคของ realme สิบ ที ห้าจี รุ่นนี้นะครับ ว่าให้สเปคอะไรมาได้น่าสนใจบ้าง ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ realme สิบ ที ห้าจี เปิดตัวในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดที่ให้มาเป็นความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อยแปด พิกเซล ค่า พี พี ไอ ให้มาอยู่ที่ สี่ร้อย พี พี ไอ และค่า Refresh Rate ของหน้าจอรุ่น realme สิบ ที ห้าจี รุ่นนี้ให้มา เก้าสิบ เฮิรตซ์ หน้าจอเป็นแบบ Water Drop Display นะครับสำหรับชิปเซตของ realme สิบ ที ห้าจี รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับขุมพลังของ MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี Octa Core ความเร็วของชิปเซตรุ่นนี้ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ทางด้านของ จี พี ยู ให้มาเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง มาดูกันต่อที่ระบบปฏิบัติการของรุ่น realme สิบ ที ห้าจี รุ่นนี้กันบ้างนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับมาด้วย realme ยู ไอ เวอร์ชันสามจุดศูนย์ แต่ว่าระบบปฏิบัติการนะครับ น่าจะมีอัปเดตเร็วๆนี้ ส่วนทางด้านของ แรม มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สอง ความจุ สี่ กิกะไบต์ และ แปด กิกะไบต์ สามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีกด้วย และ รอม ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สอง ความจุเช่นกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ส่วนการเพิ่ม Micro เอส ดี Card หากใครคิดว่าความจุที่ให้มาไม่เพียงพอก็สามารถเพิ่มได้อีก หนึ่ง เทราไบต์นะครับในส่วนของกล้องถ่ายรูป realme สิบ ที ห้าจี ให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สาม เลนส์ เลนส์หลักให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์มาโครให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เลนส์ Portrait ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอได้อยู่ในระดับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม มาดูกันต่อในเรื่องของบลูทูธ บลูทูธให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C มีช่องเสียบรูหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วย สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ แล้วก็รุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้บางแอปนะครับ แล้วก็มีทางด้านของการแบ่งหน้าจอได้ด้วยหากใครเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอยากแบ่งเป็นสองหน้าจอก็แบ่งได้เช่นกันและรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี อีกด้วยนะครับ สำหรับทางด้านของแบตเตอรี่ realme สิบ ที ห้าจี ก็ได้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ สีมีให้เลือก สอง สี สี Black หรือสีดำ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสี Blue หรือสีน้ำเงินนะครับมาปิดท้ายที่เรื่องของราคา realme สิบ ที ห้าจี นะครับ ในรุ่นของ แรม สี่ กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หกพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในรุ่นของ แรม แปด กิกะไบต์ และ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตอนนี้ทางด้านของ realme สิบ ที ห้า จี รุ่นนี้ก็ได้วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งทางด้านของศูนย์บริการแล้วก็ร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ก็หาซื้อได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆของมือถือรุ่น realme สิบ ที ห้า จี ที่เราได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย หากในคลิปมีอธิบายรายละเอียดสเปคอื่นใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อด้วยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ